ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมทางช่องใหม่ครับเมื่อนี้ครับผมเบ้ารุดนะครับตลาดนัดวัวออนไลน์ครับพาพี่พาน้องมาเลือกเอางัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อไปไว้เลี้ยงกันนะครับเนาะครับเมื่อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ที่คอกของหมอลำสงัดงัวงามเด้อพี่น้องครับพิกัดนี้ครับบ้านกกอกบัวมาศครับตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องมื้อนี้ครับเพิ่นมีงัวงามมาฝากพี่ฝากน้องตอนพี่ตอนน้องหน่อยๆเข้มๆพี่น้องครับแต่ว่ามีแต่ที่เด็ดโตดีเลยพี่น้องครับงามๆหนาๆใหญ่ๆอยู่ๆยุ่ยๆย่นๆครับเป็นอ่าแม่สาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอ่าผู้รอๆเด้อพี่น้องเด้ออนาคตพอพันธุ์แล้วก็คู่คมแม่ลูกให้นะครับมื้อนี้มีอยู่นี่สี่ชุดสี่เบอร์ครับส่วนในเรื่องของอ่าราคานะครับเนาะเป็นจังไดรายละเอียดแบบใดแต่ละตัวผมจะพาไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะครับเพิ่นบอกว่าราคามื้อนี้พิเศษสุดว่าสั่นครับผมเอาบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้ามาแล้วจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อครับเดี๋ยวจะพาพี่พน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเบ้าหลุดตลาดนัดอ่าวัวออนไลน์ครับแล้วก็ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่ติดตามช่องเบ้าหลุดนะครับแล้วก็พี่น้องปองปายที่ติดตามคอกน้อยๆของหมอลำสงัดงัวงามนะครับพิกัดอยู่บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมมื้อนี้เข้มๆหน่อยๆคือเก่านะครับติดตามแต่ละตัวแต่ละเบอร์รายละเอียดก็น่าจะรีวิวไปแต่ละตัวเนาะเบ้าหลุดเนาะครับผม
ครับผม ครับผมครับ เอาเบอร์เบอร์โทรติดต่อครับ
อ่าช่องทางที่พี่น้องติดต่อก็คือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์เบอร์นี่ก็เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ครับทาง Facebook ก็หมอลำสงัดงัวงามเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็อ่าคลิปที่แล้วนะครับขอบุญขอบคุณพี่น้องอ่า เอฟ ซี ของช่องที่ติดตามแล้วก็ที่อุดหนุนนะครับทั้งทั้งปิดอยู่หน้าคอกแล้วก็พี่น้องเบื้องแล้วมาว่าท่านก็คืออ่าบอกหมอลำหาให้ก็คือบ่เห็นโตแต่ว่าพี่น้องก็ไว้วางใจคือเก่าพึ่งพอใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องเลี้ยงง่ายๆเร็วอ้วนๆได้กำไรหลายครับผม
ครับ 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 ครับผม ครับเอามือนี้ครับผมมีจังไดให้เบิ่งก่อนแน่ครับมือนี้ครับ
อ่าน่าจะเอาเป็นแม่แม่สาวก่อนเนาะแม่สาวถึกๆครับ
อ่ะแม่สาวก่อนพี่น้องครับเอา แดงๆนี่แหละพี่น้องครับเบอร์แรกเบอร์หนึ่งแหกหมานเด้อครับเด้ออันนี้เป็นแม่สาวพะนะพี่น้องครับอ่านี่ครับสาวอายุจักเดือนครับเป็นลูกพ่อใด
ครับ อ่าอายุสิบสิบสามจะเข้าสิบสี่เดือนครับ
สิบสามจะสิบสี่เดือนพี่น้อง
เป็นเป็นงัวดูกหมูเด้อ
ครับเป็นงัวดูกหมูแดงดีสีเข้มเด้อพี่น้องครับ
ครับ ครับ
อันนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อใดสายใดครับ
อ่าเป็นสาย เค เอฟ หกแปดครับ
สาย เค เอฟ หกแปดพะนะพี่น้องใบหลอดมีบ่ครับนี่
ครับ ใบหลอดมีครบครับ
ใบหลอดมีให้ครบเบิ้งครับเบิ้งเรื่องของเม็ดสีเบิ้งหน้าตาเบิ้งแข้งเบิ้งขาเด้อพี่น้องเด้อครับเนื้อหนังครับน้ำไต้ครับต้นโตแดงจนเหลี่ยมพี่น้องขนาดอันนี้เพิ่นยืนในห่มนี่นี่ครับเอานี่แหละเบิ้งเอาโหลดครับผมสีสดครับสวยๆเลยสองฝั่งนี่เสมอนะครับเด้อครับบ่มีด่างบ่มีแป้วเนาะฝั่งนี้ครับเอา ครับผมเบิ้งต้นโตเพิ่นเอาเอาอวยจังหน่อยดูลูกอวยได้บ่วันไทยออกไปดู ครับให้เพิ่นวันไทยออกไปเบิ้งให้อ่ะ นี่ครับเอาอวยโตเออเอามุมนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งพี่น้องเอา เดี๋ยวครับสีเสมอแหละครับสองฟังแหละครับเอา ครับแดงดีสีเข้มครับนี่ครับกกหางเครื่องดำครับกีบหูดำแข้งขาดำครบนะครับบดครบเครื่องครับตัวนี้ เบิ้งต้นโตเอาส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบครับ
อ่ะปล่อยเล็กก็ได้ครับบ่เป็นหยัง ครับ อ่ะมาพี่ลูกมาพี่ ครับส่วนสูงประมาณร้อยเท่ากับร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
อ่ะร้อยสามสิบนะครับเนาะตัวนี้ร้อยสามสิบเด้อครับเด้อส่วนสูงเพิ่นอ่ะนี่ครับผมเอาเบอร์แรกแหกหมานครับผมพี่น้องครับ อ่าฟังราคานะครับว่าไว้หลายปันได
ตาม ตามคำขอของของบ่าวหลุดเนาะเพราะว่าแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงซะ
<laughs> ครับ อืม
สิบสองห้าร้อยครับ
สิบสองหาลอยพนะพี่น้องครับ
คือหมองขายเลยเด้บ่าวหลุด
อ่าอันนี้คือหม่องเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มองเอาแล้วกับพี่น้องออกค่ารถเอง
ครับผม อ่าออกค่ารถเองครับผมพี่น้องครับหมื่นสองพันห้าร้อยบาทพนะพี่น้องครับเอานี่แหละผู้ใดหานะครับงัวงามครับแม่สาวครับราคาเบาๆเอาไปไว้เลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับออกค่ารถเอง
บ่ไกล
อันนี้หนา ตันแดงเข้มจัดเลยเด้อเม็ดบักขามแก่ๆเลยพี่น้องครับเบอร์นี้เบอร์แรกครับผมเบอร์หนึ่งนะครับเด้อนี่ผู้ใดอยากได้นะครับทายาท เค เอฟ หกแปด ครับบัตรนี้ไปเบิ้งเบอร์สองพี่น้องครับ
อ่าเบอร์สองอนาคตพอพันงัวเก้าเดือน
นี่พี่น้องเก้าเดือนพันนะ
ครับเก้าเดือนครับ
เออพี่น้องเบิ้งครับตัวนี้หนาใหญ่พุมพัวครับอีดีครับอันนี้อยู่อยู่ย่อยย่อยย่นเลยพี่น้องครับอ่ะอายุเก้าเดือนพนะพี่น้องครับตัวนี้กีบหูดำแข้งขาใหญ่ครับคอแข้งขาเบิ้งเนื้อหนังน้ำไตครับหนังหนอกตั้งเด้อพี่น้องเด้อครับแนวหลังเพิ่นเอารายละเอียดงัวจังไหนครับเป็นลูกพ่อใดไซใด
อ่าเป็นลูกเจ้าเคฟหกแปด
เค เอฟ หกแปด ลูกเจ้ากาเด็ดเด้อพี่น้องครับ
ครับ
เค เอฟ หกแปด ครับเอกสารเพิ่นมีให้เนาะอันนี้เนาะ
เอกสารใบหลอดครบครับเป็นงัวบ้านๆเด้เบ้าหลุดนี่ครับ
อ่า เป็นงัวงัวงัวคอกบ้านๆเนาะ
งัวคอกบ้านๆงัวอีแม่แล้วตัวเท่าๆ
อืม
ตัวแม่มันสูงเกือบร้อยหกสิบ
ครับแม่เพิ่นร้อยหกสิบพนะพี่น้องครับเอาสูสีร้อยหกสิบเบิ้งโตลูกบ่นี่เก้าเดือนพี่น้องครับหนาใหญ่พุ่มร้อยบนสิร้อยสามสิบห้า
ได้อยู่ครับ
เบียดเบียดเบียดแล้วเนาะครับร้อยสามสิบห้าบวกเด้อพี่น้องเด้อบวกหลายอยู่ดอกครับใหญ่หนาครับอันนี้แข้งขาดีครับเบิ้งไข่ไข่สองใบดำเสมอเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
เอา นี่บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่บ่มีตำหนิครับ
อ่าบ่มีตำหนิพี่น้องครับเอาไว้ทางคุณดูลูกไป
เป็นเป็นงัวเชื่องหูเด้
อ่าครับเอาเพิ่นไว้สองขางให้เบิ้งพี่น้องนี่แหละครับพุ่มๆเลยพี่น้องครับตัวนี้หนาใหญ่หึบดีอีหลี ครับ อ่ะวันด่างในจังน้อยเออนั่นละครับเบิ้งที่นี่พี่น้องครับเอาเทียบใส่กันโหลดสองตัวนี่งามๆนี่ครับยางรอพี่น้องครับผู้ใดหาพอพันคุ้มมูคุ้มฝูงนะครับเด้ออยากจะได้นะครับมาเอาตัวนี้บัดนี้เอาฟังราคานะครับตัวนี้ห้องไว้หลายปันได
คือมองขายเลยคือหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทพี่น้องอ่ะหมื่นเก้าพันเก้าร้อยอันนี้เพิ่นบอกมองอันนี้คือมองเอาเลยเนาะ
มองเอาเลยแล้วก็ถ้าถ้าบ่ไกลก็ส่งฟรีแต่ว่าถ้าไกลเฮาก็
ครับผม ค่อยคุยกัน
พี่น้องออกค่ารถค่อยคุยกันเรื่องค่ารถค่าลา
อ่าค่อยคุยกันบ่ไก่ส่งฟรีพี่น้องครับแต่ว่าก็คุยกันได้นะครับเด้อไก่ไก่เอานี่ครับหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับยางรอยางหนายางใหญ่ได้พี่น้องครับตัวนี้ผู้ใดหาพอพันคุ้มมูคุ้มฝูงอนาคตพี่น้องครับมาเอาตัวนี้เด้อครับเด้อเป็นรับจ้างได้ผลละพี่น้องนี่ ครับอ่ะเบิ่งถ่ายเบิ่งเหลี่ยมตัวแนวหลังอีกหน่อยนะครับโอ้ถ่ายครับเต็มเต็มต้นต้นหย่อนหย่อนเลยพี่น้อง เอาผมให้เบิ่งคู่กันครับคู่นี้ผู้ใดอยากจะยกคู่ก็ยกได้เด้อครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับเอาพอพันไปเอาแม่พันไปน้ำนี่
ครับ
ครับงามๆเลยอ่ะนี่ครับมาที่นี่ไปเบอร์สามเนาะครับเนาะ
อาจจะเป็นแม่ลูกเด้อบ่าวรุดครับ
ครับ เป็นแม่ลูกบ่นี่พี่น้องครับเบอร์สาม อ่าชุดนี้แม่ลูกเด้อพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่ ครับลูกตัวไหนลูกเพิ่นลูกตัวนี้เนาะ
ลูกลูกตัวนี้ครับ
เออตัวนี้พี่น้องครับลูกเพิ่นอ่ะมันมีสองตัวสนอกหวะครับมันลูกแฝด <laughs> ครับแม่ลูกลูกแม่ครับลูกจักเดือนครับ
ลูกสามเดือนกลัวเขาสี่เดือนครับ
ลูกสามเดือนเสือเขาสี่เดือนแม่ท้องว่างบ่
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างครับลูกสามจะเข้าสี่เดือน นี่ครับผู้ใดหานะครับคู่แม่ลูกครับงามๆมาเบิ่งเอาอีกคู่หนึ่งครับผมพี่น้องครับแม่เพิ่นอ้างใหญ่อยู่ดิส้นสูงแม่เท่าไหร่ครับนี่
ส่วนสูงร้อยสี่สิบบวกอยู่บ่าวรุด
ร้อยสี่สิบบวกเป็นลูกที่ไหนครับ
อ่าเป็นลูกตัวนี้ตัวสองนะครับ
ลูกโตที่สองพี่น้องครับตัวนี้ลูกโตที่สองเด้อนี่ครับเอาครับงามพี่น้องครับลูกเพิ่นโตดีอยู่ครับแดงดีเข้มๆอ่ะเบิ่งเอาครับ
แม่นครับ
เอาผู้ใดหาเนาะครับเนาะชุดนี้ครับ อ่าเบิ่งตัวแม่เพิ่น บัดที่นี่ครับผมเดี๋ยวจะพาไปถามราคาเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งสองฟังครับอันนี้ก็บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
อ่ะนี่ครับคู่นี้ครับ ห้องไว้หลายไปไหนครับ
หมื่น เก้าพันห้าร้อยครับ
หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับเอาแม่ลูกลูกแม่ครับผมพี่น้องครับอันนี้งัวลูกที่สองเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดหาเนาะครับเนาะหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับแม่โค้งสางใหญ่ลำโตยาวครับอ่างใหญ่อยู่ดอกครับเอานี่ครับใส่ร้อยสี่สิบบวกแม่เพิ่นหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
ครับ ครับ
มาคุยกันเอาเด้อพี่น้องครับคู่นี้อ่ะเบอร์สามครับบัดที่นี่จะพามาเบิ้งเบอร์สี่ครับ อ่ะมาเบิ้งเบอร์สี่ครับบัดนี้พี่น้องครับเบอร์สี่นี่แม่ลูกลูกแม่คือกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับลูกแดงๆนี่แหละครับหนาๆเลยอันนี้ลูกจักเดือนแล้วครับคู่นี่
ตัวลูกมันห้าเดือน
ลูกหาเดือนเป็นลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกเจ้าอย่างล่ะเจ้าบ่าวบ่าวนี่อย่างล่ะ
บาวนี่บอกเฮ้ยอย่างบาว
มีใบอยู่นี่
มีใบยื่นบ่ครับ
แม่น
อ่านี่ครับแต่ว่าเอกสารบ่ได้มา <laughs> บ่ได้ถือมา
เอกสารบ่ได้เอามานำ
ครับเอานี่ครับอ่าเป็นลูกอ่ามีใบหลอดเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้อ่าเป็นลูกใบลูกหลอดแล้วว่าสั้นครับลูกห้าเดือนแม่เพิ่นท้องว่างบ่ครับ
แม่ท้องว่างเป็นงัวลูกแรกนี่
แม่ เป็นงัวลูกแรกแม่ท้องว่างครับใส่แม่ส้นสูงเท่าไหร่
แม่นครับ ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าอันนี้ตีตั้มพี่น้องครับสามสิบห้าสามสิบเจ็ดน่าจะมีเห็นอยู่ดอก
ตีตาม ครับ
ครับนี่เด้อครับเด้อครับผมแม่ลูกลูกแม่ครับอ่าลูกเพิ่นนี่เป็นลูกหลอดเด้อพี่น้องครับลูกนี่โตเก่งอยู่ดิครับเบิ้งครับให้เบิ้งโตลูกเพิ่น
แต่ว่า
เอานี่อยากไปหยอกกัน
ก็ขอบอกพี่น้องว่ามันอันอันที่เห็นนี่มันบ่แม่นลำปีแล้วมันเป็น
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นเนี่ยตุ่มหยังก็ตุ่มคือตุ่มขี้แมงวันนี่ตุ่มนะเพิ่น
ตุ้มขีอืม
เพิ่นเลยฉีดยามันเลยหลุดออกเลย
ครับมันเลยหลุดออก
แม่น
ครับ อ่ะพี่น้องครับนี่โตน้ำโตเพิ่นครับผมอ่ะเพิ่นบอกให้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับเบิ่งเอาครับ
แต่ว่ามันหายแล้ว
อืมเริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องครับ
เริ่มแห้ง
เบิ่งตัวด้านนี้ครับเบิ่งกกหางครับเครื่องดำครับอยากไปหยอกกันครับงัวน้อยก็ได้เอานี่ครับคู่นี่ครับแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าไปดูหาแม่ดูลูก ไป เออ นี่ครับ เอา ครับเบิ่งเอาครับผมพี่น้องครับคู่นี้ครับเอาฟังราคานะครับวันนี้ว่าเท่าไหร่
คือมองขายสิบแปดห้าร้อยแต่บ้าหลุด
หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
ครับ
แม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อหมื่นแปดห้าร้อยครับเอาอยู่หน้าเพิ่นออกมาให้นะครับลูกเพิ่น ทางนี้ดูเออนั่นครับหมื่นแปดห้าร้อยพี่น้องเอามาเบิ่งเอาครับ นี่ครับลูก ลูกงามครับทรงลูกเก่งหนาตันดีนะครับเด้อเออเอายืนน้ำกันเนี่ยนั่นแหละ ครับหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับผมมาเอาเอาโหลดนี่ครับเป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อครับลูกนี่เป็นลูกหลอดอยู่ว่าสันส่วนเอกสารนะครับเรามีใบมีหลอดให้อยู่นะครับเนาะมาคุยกันอีกเทื่อนึงให้โทรหาเพิ่นได้เด้อพี่น้องครับเอามาเอา นี่มักตัวใดชื่นชอบตัวใดครับรายละเอียดใดถ้าผมถามให้ว่าชัดเจนก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นได้อีกทีนึงเด้อพี่น้องครับมื้อนี้มีอยู่นี่สี่เบอร์อ่ะหน่อยๆเข้มๆตาเน้นๆเนื้อๆครับมีแต่เด็ดๆเลยครับผู้ใดอยากได้นะครับเนาะเอานะครับฝากนะครับบัดนี้คันอยากได้เขามาเบิ่งใส
อ่าพิกัดเนาะก็คืออยู่บ้านกกอกบัวมาดตำบลบัวมาดอำเภอบัวระบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม
อ่าส่วนช่องทางการติดต่อก็ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์เด้อพี่น้องแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก
ครับ
หมอลำสงัดวัวงามเป็นภาษาไทยครับผม
ครับผมอ่ะนี่ครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับมือนี้ก็มีมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้
สำนี้แต่ว่าอยากเพิ่มเติมถ้าพี่น้องบ่ทันก็
ครับ
อ่าพี่น้องอยากได้สเปคแบบใดก็ให้ให้หาให้ก็ได้เราสิส่งหาพี่น้องครับ
ครับผมอ่านี่ครับสั่งกันเข้ามาได้
ครับ ครับผม
ครับผมอ่ะมือนี้ก็มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อครับผมครับเอา
ครับ
นี่ครับผมพาเบิ้งอีกรอบหนึ่งแล้วกันนี่ครับหมื่นแปดพันห้าร้อยครับผมแล้วก็อันนี้หมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องครับผมเอาเบิ้งเอามือนี้สองคมอ่าสุดท้ายปิดกันอยู่นี่นะครับเนาะอ่านี่ครับสำหรับมือนี้ก็ แค่นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม